เห็นในโซเชียลอีกแล้วนะครับ ไอ้คำว่าเห็นในโซเชียลนี่ผมเห็นจริงๆนะ เห็นจริงพูดจริง แก้งานให้จริงคืออะไร คือสิ่งที่ เอ่อเป็นสาเหตุให้ Facebook บัญชีหลักอาจจะถูก report นะครับ แต่ไม่เป็นไรมันมีอีกหลายแพลตฟอร์มที่ ผมยังพูดฮวงจุ้ยจริงๆได้นะครับ เราไม่อยากไป กวนประสาทใคร แต่ว่าเราพูดแต่หลักการที่ ฮวงจุ้ยทำงานยังไง แล้วทำฮวงจุ้ยยังไงให้สำเร็จผล แก้ยังไงให้ลูกค้ารอดนะครับ แต่ทุกๆหลักวิชามักมีค่าใช้จ่าย หลายคนหมั่นไส้ผม ไม่ต้องหมั่นไส้หรอกครับ ผมเปิดราคาทีลูกค้าร้องโอกนะครับ เอ่อคนที่หมั่นไส้ก็เปิดราคาถูกๆก็รับงานไปนะครับ อย่า อย่าหมั่นไส้คนเป็นวิชา กรุณามาเรียนท่านจะได้เป็นนะครับ ยกตัวอย่าง ใครบอกว่าดวงคน ไม่ได้ใช้กับฮวงจุ้ย และนี่มีไว้ทำไม นะไอ้วงในเนี่ยวง วงวงไอ้ วงดินเนี่ยมีไว้ทำไม นะครับ วงดินเนี่ยมียี่สิบสี่ทิศ มียี่สิบสี่ทิศกับหกสิบมังกร คำนี้มีหมอดูเริ่มพูด ไอ้วิชาหกสิบมังกรยี่สิบสี่ทิศยังไงก็แล้วแต่จะต้องมีเหม่งตึง ทุย นะครับ คือ คนพูดก็ยังไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่ไอ้หกสิบมังกรมันก็ใช้ได้มังกรไม่กี่ตัวนะครับ หกสิบตัวใช้ได้ไม่ถึงครึ่ง ยี่สิบสี่ขุนเขา รอบๆตัวบ้านรอบๆตัวท่าน มันก็มีชงดวงท่านอยู่ นะครับ ดังนั้นเวลาเราตั้งดวงในระบบจีนป้อหยี่ซี่เถียวมาแล้ว ก็จะต้อง ใช้หล่อแก่ เป็นตัวอ่านว่าบ้านนี้ตั้งทิศอะไร ขุนเขาที่ตั้งเป็นทิศอะไร หันหัวนอนเป็นทิศไหน หัวนอนไม่ใช่หันซ้ายกับหันขวานะ อันนั้นเพี้ยน นะครับ อันนั้นเพี้ยนคือรู้ไม่จริงแล้วพูด ผมบอกไว้เลย เข้าบ้านแล้ว ท่านยังจะต้องเจอว่าบ้านหลังพิงทิศนี้ ซ้ายขวายังเป็นนี้ แล้วไม่งั้นไอ้เส้นสีแดงนี้มันจะมีไว้เพื่ออะไร นะครับเขาไม่เรียกเส้นยาแดงผ่าแปดนะ อันนี้คือเส้นกำหนดองศาบ้านซีเก๊กเกิดเรื่องอะไรก็เกิดเรื่องนั้น เห็นไหมฮะ ซีเก๊กแปลว่าสี่รูปแบบคือสี่ด้าน ดังนั้นเนี่ย ดวงคนต้องเข้ากับบ้าน การจัดฮวงจุ้ยดวงคนต้องเข้ากับบ้าน ดังนั้นเวลาทำฮวงจุ้ยต้องใช้ดวงคนหนีไม่พ้น เห็นไหมฮะ วนไปวนมาไปแล้วเนี่ยวิชาชั้นสูงที่จัดแล้วได้ผลที่สุด ต้องอาศัยตัวนี้ หล่อแก่ การจัดให้ได้ผลที่สุดต้องใช้หล่อแกแต่หลายคน ก็ใช้หล่อแกไม่เป็น หลายคนถือหล่อแกไว้อย่างนี้ถ่ายรูป นั่นแน่ ซื้อมาตัวกี่หมื่นกี่แสนก็ ถ้าไม่เป็นก็มันคือ prop หลายคนเวลาไปลงหน้างานบ้านลูกค้าถือหล่อแกยืนไปถนน เอาง่ามตูดวัดบ้านลูกค้าก็มี นะครับ เอาง่ามตูดวัดบ้านลูกค้าก็มี หลายคนใช้ขาตั้งกล้อง เลเซอร์เล็ง แล้วมึงเล็งตรงไหนมึงเล็งประตูมึงเล็งตรงไหนวะกูก็งงจริงเลย นะฮะคือ การวัดมันมี วัดแบบไม่ต้องเท่ขนาดนั้นคือต้องไปใช้ขา หรือเอ่อต้องไปใช้ปืนเลเซอร์เล็งมันมีการวัดที่ง่าย คลาสสิกที่สุด นะครับคนคนใช้หล่อแกมาเป็นพันๆปีเนี่ย เอ่อตั้งแต่ยุคแม่เหล็กมีเนี่ยนะไม่รู้กี่ปีไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์ เขามีวิธีวัดที่ง่ายไม่ต้องใช้เลเซอร์ ไม่อย่างนั้นสมัยโบราณจะเอาเลเซอร์ที่ไหน นะครับมันเป็นอุปกรณ์ที่ ใช้วัดฮวงจุ้ยไม่ใช่อุปกรณ์ทำเท่เอาอย่างนี้ก่อน นะครับ เสร็จแล้วพอเรารู้องศา บ้านที่เราจะตั้งให้เข้ากับดวงแล้วเนี่ย องศาที่เราตั้งให้ลูกค้าเนี่ย จะต้องให้ถูกหลักว่าประตูเปิดตรงไหนบันไดห้องน้ำ ซิงค์น้ำเตาไฟไม่ใช่แค่ ขวาไฟอยู่ฟากใดฟากหนึ่งนะครับมันลึกยิ่งกว่านั้นมีเลิกเป็นขั้นเป็นตอน นะครับผมเวลาทำงานให้หลายๆท่านเนี่ยถ้าร่วมงานกันแล้วจะรู้นะครับ เอ่อก็คือมันจะต้องมีฤกษ์ ที่ติดตั้งของบางอย่างของใช้ในบ้านบางอย่าง เอ่อขึ้นถึงจุดนี้แล้ววันนี้นะติดตั้งชิ้นนี้ลงไปแล้วทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ วันนี้นะทำอันนี้แล้วทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จคุยกันยาวบางเคสสองปีสามปีนะครับ คุยกันเป็นเคสสองปีสามปีคุยเสร็จแล้วเนี่ยกว่าจะ เข้าบ้านใหม่ก็ต้องมีเลิกย้ายเข้าบ้านใหม่ ดังนั้นเนี่ยฮวงจุ้ยมันเป็นเรื่องที่ รายละเอียดมันเยอะมากซินแสทำงานเยอะมากแต่ว่า แต่ว่าหลายคนไม่เข้าใจนะครับหลายคนไม่เข้าใจก็ฟังแต่ ฟังแต่ซ้ำๆกันนะพูดเหมือนเหมือนกันแล้วก็มาพูดแล้วก็บอกว่า เออต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมเห็นบางคลิปนะ ไอเอ่อ ตู้เก็บของอยู่ในครัวเนี่ยไปทำนายว่ามีคดีความพูดช็อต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  ไอตัวคดีความน่ะมันมี ผมเนี่ยตอนนั้น มีไลฟ์สดอยู่ในกลุ่มชื่อบ้านฮวงจุ้ยก็กลุ่มบ้านฮวงจุ้ยเรานี่แหละ ก็มีสมาชิกท่านหนึ่งได้ ได้ให้องศาบ้านมา ให้องศาบ้านมาเนี่ยแสดงว่าวัดองศาบ้านแล้วข้อหนึ่งข้อสองตอนหลัง ผ่านเวลามาเป็นปีๆเนี่ยท่านก็ได้ส่งผังบ้านมาพร้อมกับ พร้อมกับการแบ่งบ้านเป็นแปดทิศผมรู้เลยว่าท่านเคยจ้างซินแสแล้วแต่ก็แปลกท่านไม่จ้างผม เห็นไหมฮะก็แปลกท่านไม่จ้างผมหน้าตาผมใจดีครับแต่ว่าแท้จริงแล้วโลกหมุนด้วยเงินนะครับ จีเลาะนังเพ่งอัง อย่างนี้ รอบแรกท่านถามมาว่า บ้านองศานี้นะครับ ตรงนี้เป็นอย่างนี้ตรงนั้นเป็นอย่างนั้นผมบอกว่าบ้านหลังนี้ตอนนี้มีคดีความ มีจริง คำตอบของท่านคือมีจริงนะครับตัวคดีความไม่ได้เกิดจาก ไม่ได้เกิดจากชิ้นส่วนชิ้นใดชิ้นหนึ่งของบ้านทำด้วยปูน แล้วต้องไปแก้ด้วยไม้มันบ้า ไม่ใช่ ตัวคดีความเกิดจากซินแสไม่รู้แล้วไปจัดนู่นจัดนี่ให้เราเจ๊งเอาอย่างนี้ก่อน ทำไมล่ะทำไมเวลาเรารับงานบ้านรับงานลูกค้าใหญ่ๆเอาอย่างนี้ก่อน ผมไปโรงงานย่าน ทางลงใต้นะสมุทรสาคร สมุทรสาครเนี่ยผู้ใหญ่ท่านหนึ่งจะซื้อโรงงานแล้วโรงงานเนี้ย เจ๊งเจ๊งแล้วนะครับ เราไปในฐานะดูว่าซื้อได้ หรือไม่เพราะคำว่าได้หรือไม่แปลว่าจัดฮวงจุ้ยขึ้นไม่ขึ้น คำตอบของผมคือจัดขึ้นนะครับซื้อเลย แล้วบอกด้วยว่าของเก่าเขาเจ๊งเพราะอะไรผิดหลายจุดแก้ได้หมดนะครับแต่มัน แต่มันก็มีบางท่านคุยกับผมว่าเออ เห็นว่าไปเห็นงานมาหลายครั้งแล้วเพราะว่าคนที่พูดเนี่ย ปีที่แล้วปีหกห้าเนี่ยร่วมงานกันหลายครั้งนะครับ ก็เลยบอกว่าเออ ไปทุกครั้งก็เห็นจัดได้ทุกครั้งอ่ะนะครับเพราะว่าเขาติดตามผลงานแล้วก็ มีการใช้งานกัน ปากต่อปาก เวลาไปทำงานให้เพื่อนให้ฝูงเขาเขาก็ไปนั่งด้วยนะครับ เขาก็ถามผมว่าเออเห็นไปทุกที่ก็จัดได้ทุกที่เลยแล้วก็มีผลตอบรับที่ดี มีบ้างไหมที่จัดไม่ได้เราบอกมีนะครับมีคืออะไร มีต้องอ่านจากบนนี้ครับ อ่านจากบนนี้ว่า จัดได้หรือเปล่า หรือเอาไปต้องทุบทิ้งทำใหม่ หรือเอาไปเปิดเป็นศาลเจ้า นะครับ ตัวที่จัดไม่ได้เนี่ยเอาไปทำฮวงซุยยังไม่ได้เลยอย่าว่าแต่บ้านนะฮวงซุย ฝังศพก็ไม่ได้ ทำแซกีก็ไม่ได้เจ้าอุงก็ไม่ได้เห็นไหมฮะมันเป็นอะไรที่ ว่างเปล่า ภาษาฮวงจุ้ยเรียก คงบวง คงบวงนะครับอ่ะแล้วท่านดูความละเอียดของมันเนี่ยหลายชั้นมาก ความละเอียดของหล่อแกนี่หลายชั้นมาก คนที่พูดว่าโอ้ยต้องมีเหม่งตึงแบบนี้สิดีไม่ว่าวิชาหกสิบมังกรหรือยี่สิบสี่ทิศยังไงก็ต้องเจอเหม่งตึงตัวนี้ถามนิดนึงครับ ถ้าเมืองที่แออัดนะครับอย่างเมืองเอ่อ อย่างเมืองที่แออัดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพ ในญี่ปุ่นบางเมือง ในจีนบางพื้นที่นะครับผมเนี่ยเมื่อก่อนไปเอาหยกเข้าจากเมืองจีนไปกับพ่อนะครับสมัยนั้นเนี่ยยี่สิบกว่าปีก่อนใครอยู่ใครไปกวางเจาบ่อยๆยุคนั้นเนี่ย ต้องเคยไปที่นี่ อาชีพหยกอาชีพพลอยนะลี่วันกวางฉัง นะครับเชียงซิวโล ไอ้พวกเนี้ยเขาเส้นถนนทำพลอยทำหยกนะครับ ถนนเนี่ยแคบนิดเดียว ซอยเล็กๆยิ่งกว่าตอกเอ่อ ตอกเล็กๆอ่ะนะตอกเล็กๆไม่รู้จะพูดยังไง หน้าบ้านหน้าบ้านจอดมอเตอร์ไซค์ได้จอดรถเก๋งไม่ได้เออเหมือนประมาณ ถนนเก่าๆแถวเยาวราช ทำกันศาสตร์บ้านตรงข้ามกับบ้านเราเนี่ยเรียกว่าแสงลงไม่ถึงพื้นจอดมอเตอร์ไซค์ได้จอดรถยนต์ไม่ได้ที่เมืองจีนก็เป็นอย่างนั้นเพราะมันก๊อปปี้ผังเมืองกันมาอยู่แล้วล่ะ แล้วถามว่าเหม่งตึ้งมันพอไหมจอดมอเตอร์ไซค์ได้คันหนึ่งไม่พอแล้วทำไมเขาอยู่แล้วเขาตั้งตัวได้อะ ก็เพราะเขาต้องรู้ว่าตั้งบ้านองศาอะไร แล้ว จัดแบบไหนอันนี้นะฮะอันนี้คือฮวงจุ้ยอันนี้คร่าวๆนะแล้วยังมีเลิกสร้างบ้านเลิกตามขั้นตอนเหมือนเมื่อกี้พูดไปแล้วไม่พอ เลิกเปิดหล่อแกนี่ก็มี วันนี้ก่อนเปิดเนี่ยดูก่อนแล้ววันนี้เปิดได้ไหมเอาวันนี้เปิดได้เวลานี้เอามาถ่ายวิดีโอได้ไหมผมเอามาถ่ายวิดีโอผมยังต้องระวังตัวเพราะอะไรไม่มีใครกล้าลองวิชาถ้ารู้แล้ว ไม่มีใครกล้าลองวิชาถ้ารู้แล้วฮวงจุ้ยเนี่ยถ้าลองเนี่ยไม่ป่วยหนักก็เสียชีวิตนะครับ ไม่ป่วยหนักก็เสียชีวิตการคัดตัวการคัดตัว ร้ายของหล่อแกเนี่ยนะครับ ร้ายมากร้ายระดับที่เรียกว่า เปิดปุ๊บเกิดเรื่องทันทีนะครับซินแสป่วยตายทันทีก็มี ซินแสเดินเข้าไปเหยียบสุสานผิดวันล้มมือหักแขนหักขาหักก็มี เป็นไข้ เป็นความดันมึนหัวสลบไปก็มี อันนี้คืออันตรายของเคล็ดวิชา รู้แล้วจะไม่กล้าลองนะครับก็ลองสังเกตดูว่า ซินแสอินฟูบางคนพูดเอาพูดเอา รับเงินจากบริษัทพูดเอาพูดเอาเขาให้เชียร์เขาให้เชียร์ขายของบางอย่าง ขายแพ็กเกจอะไรบางอย่างซินแสอินฟูก็รับเงินแล้วพูดเอาพูดเอาแต่ถามตรงเหอะ ทำเป็นไหมผมรับประกันเลยว่า ยังรู้ไม่ถึง พูดเป็นอย่างเดียวนะครับ เอ่อเป็นอินฟลูเอนเซอร์พอแล้วอย่า อย่าอย่า อย่าพูดเรื่องพวกนี้เลยอันตรายมากนะครับเตือนเพราะว่า